โอ้ไอ้ตับมึงต่อยกับกูไหมบนหน้าหลังคานั่น ชุบได้นะ ชุบได้นะ อย่ามาเลย ไอ้เหี้ยนั่นแม่งจะตายก็ไม่ยอมตายให้กูเนาะไอ้เหี้ย ลุงชายมือลุง
โอ้ยเหี้ยตัวนี้มาจากไหนวะเนี่ย
มันว่าปะติระเบิดภาษาใต้บ้านมึงเรียกว่าอะไร
อะ
ระเบิดภาษาใต้บ้านมึงเรียกว่าอะไร
เอาระเบิดไงแค่สำเนียงมันต้องเป็นภาษาใต้
มึงมึงไหนไหนลองพูดดิ
ระเบิด ขับรถไหม
มึงมึงมึงรู้ระเบิดภาษาอีสานปะ
อะไร
บักเขียบ เอาตรงไหนวะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันเสีย
เอา ลุง ลุง
มันแปลกอะ
ลุง ลุงหนวด
หืม
ระเบิดภาษาอีสานเรียกว่าบักเขียบเนาะ
ไม่ล่ะ
บักเขียบ
กันหน่อย
ระเบิดแหมมันเป็นผลไม้อุ้ย จากบาทซะบ่ ไปยิงตัวนี้ให้หน่อยสวย
ไม่ตายอ๋ออย่าเอาปืนกูนะทนาย
อยากได้ว่ะ ไปร้านกู ลุง ขอ เฮ้ยลุง
Triple kill.
เครียดแล้ว ก็ต้องเอาอย่างเจ้ายาง
ฮ่าฮ่า
ลาดลาดมันที่อยู่เอา เป็นตะเครียดตึก
เครียดครับ
Need equipment.
ไอ้วอให้หน่อยใครก็ได้ ลุง คนน่ารัก
โคตรเหี้ยครับ
ใครซื้อ ใครซื้อไอ้วอให้อ่ะ
กูเองกูเอง
อุ้ยกูกูเลยเหรอ
เออ
เดี๋ยวเออลุง
เฮ้ยใครเด้ง ขอโทษครับขอโทษครับ
สองตัว เบอร์หนึ่งไปแล้วไอ้สัตว์ดูแบนดี้ด้วย
อ๋อไอ้เหี้ยกูพูดดีๆได้ป่าวะ
แหกตา ก็กูบอกแล้วว่าพี่เบอร์หนึ่งไปแล้วมึงก็ไม่ฟัง
กูพูดไอ้เหี้ย
Thanks.
กูพูดสามรอบแล้วเอยรอบที่สามกูก็ตะโกนใส่มึงนั่นไง
Triple kill.
กูมาแป๊บนึง